สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 4 มีนา 2567 นะคะ และราคาทองเช้านี้ ปรับครั้งที่ 1 มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:03 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 35,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 35,150 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 35,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 34,519 บาท 32 สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ส่วนสปอตโกก็ยังมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2081.725 ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2081.405 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.06% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 35.806 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.10% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ